พี่ก็อยู่
เอาใครเอาใครเดียวใครดีพี่ฮาร์ดไหม
ไม่รู้อะ
มาดู
เก่าแล้วเอ้ยเอ้ยโทรหาพี่หาดดิ
เฮ้ย
เอ้ยพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดมาเลยมาเลยพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดเดี๋ยว
อย่าไม่ตอนนี้อย่าหาทำเฮีย
โทร เออเดี๋ยวโทรหาพี่ฮาร์ดก่อนแป๊บนึงกำลังโทรกำลังโทร
ถามก่อนนะว่ากินข้าวหรือยัง
ฮัลโหลพี่ฮัลโหล พี่ฮาร์ดได้ยินไหม
ฮัลโหลว่า
กดเปิดไมค์ดิไอ้เฮียไอ้เปิด
พี่ฮาร์ด
เออได้ยิน
ลำโพงดิ
ทำไมวะ
เออเออพี่ฮาร์ดผมมีเรื่องอยากจะถามว่ะพี่
อะไรเหรอ
ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม
ฮะ
ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม
ฮะ
ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม ซิดหลอดอะ
อะไรวะ
ซิดหลอดอะดาร์ธเวเดอร์ดูดน้ำได้ไหม
หลอด ดาเวเดอร์ดูดไม่ได้เว้ยแต่ถ้าซิดหลอดน่าจะติดคอตาย
เอาดู
ถามพี่แกดิว่ากินข้าวหรือยัง
เออพี่ฮาร์ดกินข้าวยังพี่
มึงโทรมาถามอะไรเนี่ยกูแดกเลย
เอาไม่ไงเขาเรียกบอกอยาก
เอาเอา
ไม่มึงเป็นอะไร
สัมภาษณ์แบบ
เอาอยากสัมภาษณ์ไงเอออยากสัมภาษณ์ไงเออ
รู้ทันที
โทรหาคิดถึงไงเออกินข้าวยังพี่
อ๋อคิดถึงก็เมื่อเย็นกูก็เจอด้วยหว่า
เออ เอา
อะไรของมึงวะ
ถามดิว่าหลานโตหรือยัง
เออพี่ฮาร์ดพี่ฮาร์ดหลานโตยังพี่
มันอะไรมึง
หลานโตยัง
หลานเหี้ยแล้ววะ
เอาเลี้ยงหลานแล้วไม่ใช่เหรอ
กูหลานกูอยู่ต่างจังหวัดโว้ย
เอาอยู่ต่างจังหวัดเลย
เออ
มึงโทรมาถามอะไร
ลองถามดิว่าลูกโตหรือยังมีลูกหรือยัง
เอามีลูกยังพี่ลูกโตยัง
กูยังไม่มีโอ้ย อะไรของมึงวะ
เออพี่อาร์ตพี่ยังไม่ได้ตอบอะไรซิดหลอดดูน้ำได้ไหม
เป็นอะไร ซิดหลอดมาดูดได้
อ๋อดูได้เหรอใช้อะไรดูดเหรอจมูกเหรอ
เออ
หรือไม่ใช้หูดูด
แต่ถ้าดาร์ธเวเดอร์ดูดไม่ได้
อ๋อดาร์ธเวเดอร์ดูดไม่ได้เหรอแล้วซิดหลอดดูดน้ำได้ใช่ไหม
พ่อมึงตายมึงใช้พลังแม่งดูดเอาเข้าหู
เอาใช้ฟอสดูดไง เออเออแล้วดูดทางไหนพี่
เจริญเจริญได้อีก
ลองถามดิว่าเดี๋ยว กรุงศรีกรุงสุโขทัยสร้างยังไง
เว้ย
อ๋อพี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตกรุงสุโขทัยสร้างยังไงพี่กรุงสุโขทัยสร้างยังไง
เปิดคุยอะไรกัน แล้ว อะไรนะ
กรุงสุโขทัยสร้างยังไง
คืออะไรวะ
เอากรุงสุโขทัยอ่ะสร้างกันยังไง
เอา ก้อนหินมาเรียง
<laughs> แม่พี่ฮาร์ดไปดู
พี่อาร์ต
ลองบอกให้พี่ฮาร์ดโทรหาไอ้โฟนอีกรอบดิ
โอ้ย
สรุปยังไงพี่สรุปว่า
โอ้ยเหี้ย
เอาเลยนะพี่เอาอิฐมาเลี้ยงต่อกันเลย
สรุปอะไร ฮะอะไรนะ
เอาอิฐมาเลี้ยงต่อกันเลยวะ ใช่ไหม
เอาก้อนหิน
เอาอิฐมาเลี้ยงต่อกัน
มึงเมาทอมมาเด็ก
ไม่
ไอ้เหี้ยเลยเว้ย
ถามได้ว่ามีใบทอมขายไหม
เออพี่อาร์ตแถวนั้นมีใบท่อมขายไหม
ที่มันก็อยู่ในกูมันก็อยู่ในดิสนี่หว่า
แถวนั้นมีใบท่อมขายไหม ตรงนั้นมีใบท่อมขายไหม
ไม่มี
โอ้ไม่มีอ่ะโอ้แย่แย่แย่
ไม่มีไม่มี
ซื้อท่อมเอ้ยพี่อาร์ตท่อมลำปางเอา กำลังจะเอา เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เออ
มึงโทรมาหากูทำไม มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร
สัมมาส
สมบัติคิดถึง
มึงเป็นอะไร ไอ้เหี้ยโทรมาถามพี่กินข้าวยังหลานโตหรือยังมึงเป็นเหี้ยอะไร เป็นอะไร
พี่รู้ป่ะใครบงการ กูเนี่ยบงการมัน
เป็นอะไร
อ๋อ
มันเป็นความห่วงใยจากผมเลยนะเว้ย
คิดถึงไง เอออยากรู้ไงคิดถึงเออ
กูยังไม่ตายโว้ย
คิดถึงไงไม่เจอกันนาน
ลำปางอากาศดีไหมพี่
ลำปางอากาศดีไหม
นะ
ลำปางอากาศดีไหมลำปางอากาศดีไหม
อะไรนะ ร้อนละร้อนละไม่ได้
อืม
รู้ได้ไงอะ
หนาว
แล้ว
รู้ได้ไงอะ
ท่อมอร่อยไหม
อ้าวก็กูคนในจังหวัดไหน
ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับพี่ผมขอโทษ
แล้วแล้วแล้วท่อมอร่อยไหม
ถามอะไรแปลกๆไอ้เหี้ยตั้งแต่เช้าแล้วแม่งบอกว่าเออพี่ลองพิมพ์ control panel แล้วกูก็บอกกูไม่มีแป้นพิมพ์ ไอ้เหี้ยกูงงไอ้สัส
อ๋ออยากรู้ไง
เอ้าทำไมยางรถกูแตกวะไอ้เหี้ยเพราะมึงเลยคิว
บอกว่า
ฮะ
ว่าอยู่ทำไมมันเลี้ยวยากๆไอ้เหี้ยยางรถกูแตกคันนึง
แม่งบอกว่าไงรู้ป่ะไอ้นี่มันบอกว่าเออพี่
อืม
ไม่มีคีย์บอร์ดใช่ไหมพี่ลองพิมพ์หา
อืม
control panel คือ กูจะพิมพ์ยังไง กูจะพิมพ์ยังไงกูจะพิมพ์ยังไง
เออว่ะ
กูจะพิมพ์ยังไงดิ
นั่นน่ะสิ
โอ้ยเครียดเครียดเครียด โอ้ย
พี่จะพิมพ์ยังไงอะ
เฮ้ยแป๊บนึง
เหนื่อยวะ
ผมหาเหยื่อแป๊บ
โอเคโอเคโอเค
เหยื่อ
ใคร
อ่ะกูโทร
อ่ะโอเคโอเคอ่ะโทรเลยโทรเลย
แล้วนะ
ใครวะ
เออ เพื่อนกู
นี่เพื่อนกู
ฮัลโหลคิม พูดดังๆดิ
เปิดเสียงดิ
อะไร
อ่ะ
ติดหลอดดูดน้ำได้ปะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เปิดเสียงงี้เปิดเสียงงี้กูไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้เปิดเสียง
มึงตอบกูก่อน
ไม่รู้
เร็วๆมีคนให้กูถามเนี่ยติดหลอดดูดน้ำได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ไอ้เหี้ยซิหลอดคืออะไร
เอ้าอีควายดูไหมสตาร์วอลมึงอะ
เอ้า
ไม่ดู
แรงนะแรงนะ
คิมเป็นอีเสียมจริง
โอเกิน
แรงนะแรงนะ
เป็นเยอะไหม
ๆโอ้มึงอาบน้ำยังดิ
ไปกุนไปกุนไปกุน
ยังไม่อาบ
ไปอาบก่อนไป
รีบมาได้ไหม มันโทรมาผม อีก
ค่ะ
ใครวะ
คนนึง
เออแค่นี้แหละบ๊ายบาย
อ่า
มาละ
อืม
ไอ้เหี้ย
หาเนี่ยไม่หาไม่หา
มึงไปโทรหาคนที่แม่งไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
ฮัลโหล
โอ้ว่า ฮัลโหลควรจบสบายหน่อย
รีบหน่อยเดี๋ยวได้ไหม
อ่ะว่า
อะไรวะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ซิกหล่นได้ไหม
สิหลอดดูดน้ำได้ไหมถามมัน
ฮะ
ซิดหลอดดูน้ำได้ไหม
คืออะไรวะ
เงียบ
งงไอ้เหี้ยงง
เงียบงง
งง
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 ทำอะไร
ไม่
ทำอะไรทำอะไร
กินหมาเปล่ากินหมาเปล่า
งาน
ตอนนี้อยู่ไหนสกลเหรอ
เออนั่งบิตคอยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
โมเปล่า
เฮ้ย
ใช่กูโม
บอกว่าพี่บอกว่าพี่กุลอยู่หน้าบ้านมึงอะมาเปิดประตูให้เขาหน่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกล้อง
ว่า
ไปกุลมารอหน้าบ้านอ่ะไปเปิดให้หน่อย ประตูอ่ะ
ที่อะไร
เหี้ย
เฮ้ย อันนี้ปะไอ้กัดปะไอ้กัดปะ
เออถือว่าสัญลักษณ์แบทแมนเนี่ยเป็นสิ่งจารึกเอาไว้เลยสัญลักษณ์แบทแมนกูว่าเลย
อ่ะ เลิกพูดถึงแบทแมนหน้าบ้านได้แล้ว
หลุด เลิกพูด
ไอ้เหี้ยนี่ทำอะไรอยู่วะ
แล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำงาน
งานอะไร
ผมโทรนานเกินไปเลย
ใครมาเหรอ
เดี๋ยว
มาขายตัวกี่บาทถามดิ
มาขายตัวกี่บาท
ม้าขายไม่กี่บาทเลยต้องถาม
ไม่ เออมีอะไรรีบพูดมาลูก
สิหลอดดูได้ไหม
ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย
เหี้ย
เหี้ย โอ้ กูว่าไง ไม่
ไม่ดิไม่ดิ
ว่างกันไอ้เหี้ย
เอ้ยเวงเวงเวง
เหี้ย
อันนี้เวงเวงเดี๋ยวไอเดนไอเดนไอเดน
เอา
เอามันไม่รับอ่ะ
เหี้ยแย่จัง
บอกแล้วแดนยิง
มันไม่รับอ่ะเฮ้ย
นับแต่สาวไอ้เหี้ย
เอาให้ดีเอาให้ดีไอ้กัดป่ะไอ้กัดป่ะเดี๋ยวนึง ละพีพัด ไอ้กัดเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงละพีพัด
อพีเพชร
ละพีพัด ละพีเพชร
โอ้ ปกติแล้ว เสียงไม่แตกแล้ว
อ้าวไม่รับสายเอา อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะกัดพี่มีเรื่องอะไรอยากจะถามวะ ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม
ก็เหี้ยเลย
ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม ซิดหลอดไงสตาร์วอร์
เอาไม้มาใกล้เอามันมาใกล้ๆปากหน่อย
ไม่รู้จักหรอมั้ง
เอาไม้มาใกล้ๆไมค์
เอาไหม เอาไมค์มาใกล้ๆปากหน่อย
เอ้ยต้องถามเว้ยมึงรู้จัก Star Wars เปล่าต้องถามก่อนเว้ย
ฮะอะไรนะกัด
อะไรพี่
ซิดหลอดดูดน้ำได้ไหม
ฮะอะไรวะ
คืออะไรวะพี่
เฮ้ยเหรอไอ้ถามมันดิว่าดีดถามมันว่าเล่น
ติดแล้วพี่
ฮะ
กีตาร์เป็นแล้วเขารักมึงไหม
เล่นกีตาร์เป็นแล้วเขารักไหมไอ้กุณถาม
เอ้าไอ้เหี้ยดิ
ไอ้กุณถามเล่นกีตาร์เป็นแล้วเขา เล่นกีตาร์เป็นแล้วเขารักมึงไหมไอ้กุณถาม
อยู่ด้วยกันเหรออยู่ด้วยกันเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
ให้โทรมาไปพี่
เอามาเข้ามา
เฮ้ย ราชตาโทรมา
ไม่อยู่บ้านเป็นตีกะหรี่เสร็จ
มึงจะบอกกูทำ
อ๋อ
เฮ้ยราชตาโทรมาราชตาโทรมา
ไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้วจะแต่ไอ้ภูมิแป๊บนึง ไอ้ภูมิ
โอ้ยเหี้ย
เอาเร็วรับดิ
มาเลยโทรกลับ
โอเค
อรุณ
เออ
บูม
ภูมิ
ไอแดนอะ
บูม
ไว้
สิทธิ์หลอดดูนั้นได้ไหม
เฮ้ย อะไรนะ
สิทธิ์หลอดดูนั้นได้ไหม
ไม่
เอ้าทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ถามมันว่าดีไอ้ถามมันว่าดี ถามมันว่าดี
อยู่กรุงเทพเป็นไงบ้าง
โอ้ โอ้ย
อ๋ออยู่กรุงเทพยังไงบ้าง
กินข้าวยังถาม
ก็
กินข้าวยัง
สบายสบายดี
กินข้าวยังถามมัน
กินแล้วกินแล้ว
กินเหล้ายัง
กิน
ถามมัน
จริงเปล่า
ไปแล้วไม่กินไปแล้วเขารักมึงไหม
กิน
จริงอยู่ในดิ
กินไปแล้วเขารักไหม
เออ
จริงเหรอ
ใจใหญ่
เขาแมวเหรอ
เอ้ยมึงอยู่ของนัก เออเกินไปเกินไป
ถามด้วยว่าไฮนิเก้นกับบีโอจะกินอะไรดี
ที่นี่อยู่ในดิส จะเข้าดิสไปหามึง
แฮนด์กิน
ระหว่าง
แฮนด์กิน
ภูมิ
อ่ะ
ระหว่างไฮไนเก้นกับลีโอ อันไหนอร่อย
ไม่รู้ดิน่าจะไอดิเกน
จริงเปล่า
ใช้เลยดูดใช้เลยดูดใช้เลย
ใช่
<laughs> ใช้เลยกินใช้จมูกหรือใช้หู
ใช้อะไรกิน
ใช้จมูกหรือใช้หู
ใช้จมูกหรือหู
จะปากกิน
ใช้ปากเหรอ
แล้วซิหลอดกินได้ไหมแล้วซิหลอดกินได้ไหม
แล้วซิหลอดกินได้ปะ
เออ
ฮะ
ซิหลอดกินได้ไหม
โอ้มึงโทรมาปั่นกูทำไมเยี่ยว จะเข้าดิสนี่
เออเอ้ยไม่ได้ปั่น
เครียด
เข้ามาหาพี่ดิ
จริงจังเว้ย
จริงจัง
จัง
เข้า
จริงจังอยาก
เฮ้ยไม่
มา
รู้อยากรู้
พูดว่าไม่ได้ปั่นจริงจังอันนี้
แม่
ไม่ได้ปั่น
คือความรับ
งมองที่กู
จริงจังจริงจัง
ผิดชอบ
แน่นอน
กูอยากรู้กูอยากรู้ถามมัน
ไม่ไม่อันนี้จริงๆนะอย่าเพิ่งวางนะ อันนี้คือจริงๆเลย
อยากรู้
ซิดหลอดดูนั้นได้ไหม
ฮะ
ภูมิ
อ่า
ตอบคำถามนี้ก่อน
เว้ยเอ้ย
ซิดหลอดดูนั้นได้ไหม
อะไร
เออ
เอ้าตอบดิ
โคตรคอนเทนต์ไอ้เหี้ย
ซิดหลอดดูนั้นได้ไหม
คอนเทนต์งี่เง่าชิบหาย
ทำไมเราไม่อัดคลิปไว้วะ
เออกูอัดอยู่ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่
เอาเหรอ
เอาอาจอยู่เหรออ๋อ
เออ
ฮัลโหล
คอนเทนต์โคตรงี่เง่าเลย
ยิงเหรอ
พูดเหี้ยอะไรเคียว
ไอ้ถาม
โลละโรน
ฮัลโหลได้ยิน
เอาลูก
อิโตมุยายุ
ที่นู่น
มันพูดอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
ทอมขายกี่บาท
อะไรอะไรขายกี่บาทนะ
ทอม
กูไม่รู้4,000นะ
จริงเปล่าแล้วหลังหมู่บ้านอ่ะ
ถามมันทอม
จริงกูไม่โม้
<laughs> ถามมันทอมกรุงเทพอร่อยไหม
ถาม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 
ต้องกรุงเทพอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อ๋อ
ถามถามถามมันนี่ถามมันนี่ว่า
จริงเปล่า
เชี่ยนี่
ถามมัน <laughs> ถามมันนี่ว่าพี่กุล
โอเคเดี๋ยวกูไปแก้หัว
เป็นคนดีไหม
พี่กุลเป็นคนดีไหมถามมัน
ภูมิภูมิภูมิ
อ่าฮะ
พี่กุลเป็นคนดีไหม
ดี
ไอ้ฉี่
เดี๋ยว
จริงเปล่า เอาตรงๆเลยเป็นคนดีเปล่า
พี่กุลกินหมาจริงไหม
ยังเข้ารีบเกียร์มึงไอ้สัส
พูดอะไรไว้เยอะ
พี่กุลกินหมาจริงไหม
เป็นคนดีเปล่า เอาดี
ไม่พี่กุลกินหมาจริงไหม
ดี
แล้วพี่กุลกินหมาจริงป่ะ
อยู่เขายิง
โอ้ยเหี้ย
สกลนคร
พี่กุลน่ะ
เว้ย
พัฒพลน่ะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้พัตพลกินหมาหรือเปล่า
ว่าตาฝนนี่
เอ้า
แล้วบอกว่าไปแล้วกินหมาต่อละ
ไปละไปละไปละ กินหมาต่อแล้ว
พัตพลแดก
รับประทานหมา
พัตพลแดกหมา
หมาบิงซู
โอ้ยเหี้ย
<laughs> มา
เข้าดินมาเข้าดินมา
หมาบิงซู โอเคเจอกันในดิสนะประมาณ